สำหรับบูธ Isuzu ในงานมหกรรมยานยนต์หรือว่า Motor Expo นะครับ ปีนี้มากับแนวความคิดนะครับ My New ไอ ดี My New Isuzu D-Max นะครับ ก็โชว์นะครับพลานุภาพพลิกโลกแล้วก็มาแบบไร้ขีดจำกัดนะครับ นอกจากนี้นะครับระบบความปลอดภัยแบบ เอ ดี เอ เอส นะครับมีอะไรยังไงบ้างนะครับสำหรับบูธ Isuzu นะครับ ปีนี้เอารถมาโชว์ทั้งหมด สิบสี่ คัน แต่ว่าเราจะพาไปดูคันไฮไลท์คันเด็ดๆกันนะครับ เดี๋ยวตามผมมาเลยครับสำหรับคันแรกที่เราพามาดูนะครับ ตัวนี้เป็นตัว V-Cross นะครับ แต่งมาในสไตล์ออฟโรดเลยนะครับ ตัวนี้ดีไซน์หน้านะครับ ก็ดีไซน์กระจังด้านหน้าก็มีดีไซน์ใหม่แล้วนะครับ เป็นสี two-tone นะครับนี่นะครับจะคนละสีกันเน้นความ two-tone รวมไปถึง bumper ด้านหน้านะครับ ก็จะทำเป็นสี two-tone นะครับ ตัวนี้มีไฟตัดหมอกด้วยนะ มีไฟหรี่ด้วยอีกอันหนึ่งด้วยนะครับแปลว่ามาจัดโคม ตัวนี้น่าจะเป็นไฟเลี้ยวนะ ตัวนี้น่าจะเป็นไฟเลี้ยว อันนี้ไฟตัดหมอกนะครับ ล้อนะครับ อันนี้เป็นชุดแต่งนะ อันนี้เป็นชุดแต่งเขาแต่งแบบ guideline ตัว V-Cross นะครับ แล้วก็เสริมด้วยลายสติกเกอร์รอบคันนะครับ ตัวนี้มีไฟสปอตไลท์ด้านหน้าด้วย ของตกแต่งนะครับ ตรงนี้นะครับ ที่ใส่เข้ามาในรถเนี่ย ใครอยากจะรู้ว่ามีอะไรบ้างนะ ช่วงล่างมีการปรับด้วยนะ ใช้ช่วงล่างของ เอ อาร์ บี นะครับ มีแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถนะครับ มีไฟสปอตไลท์ มี roll bar ด้านหลังนะ ดูต่างๆ เต็นท์โอ้นะครับ rooftop เต็นท์นะตัวนี้นะ ห้าหมื่นทอนหนึ่งร้อยเปิดปิดด้วยไฟฟ้านะครับ เปิดปิดด้วยไฟฟ้านะ อันนี้อยู่ แล้วก็ภายในนะครับนี่นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติด้วยนะครับ แล้วก็มีจอเป็นแบบ touch screen นะครับ มีพร้อมกับ Navigator ด้วยนะครับ ก็ดูเรียบหรูนะครับ แล้วก็พร้อมลุยนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าจัดหนักจัดเต็มทีเดียวนี้แต่งเป็น guideline ส่วนอีกคันหนึ่งนะครับ ที่แต่งแนว High Performance นะครับ แต่งแนวแนว Racing นะครับ จะเป็นตัว D-Max นะครับ ตัวนี้นี่นะครับ ตัวนี้หลาย ๆ ครั้งเราจะเห็นนะ อันนี้ก็จะเป็นเอาตัว D-Max มาแต่งนะครับ ตัว หนึ่งจุดเก้า แล้วก็มีเพิ่มมาเป็นฝากระโปรงลายคาร์บอนไฟเบอร์หรือว่า Kevlar นั่นเองนะครับ อ้อมมาทางนี้หน่อยแล้วกันนะครับ ปีนี้เปิดได้นะ วันนี้วัน press นะ เปิดเข้ามาดูก่อน เบาะนะครับ นี่เป็นแนวสปอร์ตเลยแนว racing เลยนะครับ มีเกรดต่างๆ เต็มเลยนะ อันเนี้ยเอาเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า มาทำนะครับ เขาโมอะไรบ้างตามผมมาทางนี้เลยดีกว่า นี่มาข้างๆนะครับ มีแต่งลายสติกเกอร์เป็นดิสเบรกสี่ล้อเลยนะ นี่นะครับ แล้วก็ฝาท้ายนะครับ ก็เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ลดในเรื่องของน้ำหนักฝากระโปรงท้ายนะครับ ตัวนี้นะอันนี้ติดอยู่ เดี๋ยวรอมานิดนึงแล้วกันนะครับ ถัดมาอีกอันนึงเป็นตัว X Series นะครับ X Series เนี่ยจะเห็นอ่ะมานี่ก่อนก็ได้นะครับ ชุดตกแต่งนี่นะมอนซ่ามารวมแต่งไปเนี่ยเกือบแปดแสน นะครับ อ่านี่นะมาดูได้นะว่าเขาแต่งอะไรบ้างเป็น guideline ให้ส่วน X Series นะความแตกต่างของเขา X Series ดูง่ายๆโลโก้ Isuzu จะเป็นสีแดงนะครับแล้วก็มีสัญลักษณ์ตัว X อยู่ตรง แก้มด้านหน้านะครับ อันนี้ นะ รวมไปถึงล้อแม็ก นะครับล้อแม็กก็จะเป็นโลโก้สีแดงอันนี้จะบ่งบอกถึงความเป็น X Series นะครับก็ยกขึ้นมานิดนึงนะ แล้วก็ตัว Mu Mu X นะครับก็ยังมีจำหน่ายอยู่นะแล้วก็มีระบบความปลอดภัยอะไรต่างๆใครสนใจนะครับ ปีนี้รถเยอะมาก สิบสี่ คัน สิบสี่ รุ่น มาดูได้ในงาน Motor Expo ครับ